ต่อเนื่องไปดูกรณีของ BCPG นะครับ ล่าสุดก็ประกาศการเข้าลงทุนเพิ่มเติมในโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ครับ
โดยมีการซื้อหุ้นเพิ่มอีก 40% ในโครงการ Carol นะครับ ซึ่งก็ทำให้กำลังการผลิตของ BCPG
ครับ
จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากการทำธุรกรรมซื้อขายในครั้งนี้แล้วเสร็จครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยจากทาง BCPG ฮะเมื่อวานนี้คุณนิวัฒน์อดิเรกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของตัวของ BCPG นะครับก็เปิดเผยว่าในวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ BCPG USA ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง BCPG นะครับซึ่ง BCPG เนี่ยถือหุ้นอยู่ 100% นะครับก็ได้ลงนามสัญญา การซื้อหุ้นนะฮะ 40% ใน
Carroll County Energy Holding ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ
ครับ
ขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง 700 เมกะวัตต์นะครับอยู่ในรัฐโอไฮโอ
ครับ อือหือ
ที่สหรัฐอเมริกานะครับ โดยมูลค่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่จำนวนเงินไม่เกิน
ครับ
145 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตกอยู่ประมาณสัก 5,031 ล้านบาทครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้ามาถือหุ้นเพิ่มเติมนะครับอีก 40% นะครับจุดที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้เองทาง BCPG เองเขาก็ถือหุ้นผ่านบริษัทอีกหนึ่งบริษัทซึ่งเป็นบริษัทร่วมนะครับเพราะว่าอีกบริษัทที่ว่านั้นก็คือทาง
อืม
BCPG เนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ 49% ซึ่งก็ไปถือหุ้นในแครอตัวนี้นะครับประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นได้มางวดนี้ก็ถือผ่านทาง
อืม
BCPG ซึ่ง BCPG USA ซึ่ง BCPG เนี่ยถือ 100% เนี่ยก็มาอีก 40% นะฮะก็กลมๆประมาณสัก ตกเกือบๆ 50% ในโครงการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทำให้ตัวกำลังการผลิตตามสัดส่วนการลงทุนนั้นก็ขยับเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
พูดให้ง่ายเลยเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าของเดิม
อือฮึ
มีอยู่ 61 เมกะวัตต์เข้าไปลงทุนเพิ่มเติมตามสัดส่วนได้มาอีก
อ่า
280 ก็ทำให้กำลังการผลิต
ครับ อือฮึ
ตามสัดส่วนการถือครองหุ้นในโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
341 เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ
อืมครับ
นอกจากนี้ถ้าสำรวจดูเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา BCPG มีการเข้าซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเข้ามาแล้ว 4 โครงการ
ครับ
นะครับก็จะมีโรงหนึ่งนะฮะอย่างตัวของ Carroll County Energy ก็อยู่ที่โอไฮโอแล้วก็ที่โอไฮโอเนี่ยมีอีกโครงการหนึ่งก็คือ Southfield Energy
อือฮึ
รวมถึงในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับก็จะมี Hamilton
ครับ
Liberty
อือฮึ
กับ Hamilton Patriot นะครับก็ตรงนี้เองทำให้ทาง BCPG เองมีกำลังการผลิตนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตามสัดส่วนการถือหุ้นและทั้งหมดนะครับขยับเพิ่มขึ้นจาก 577 กลายมาเป็น 857 เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
ก็แล้วถ้าสำรวจดูทั้งพอร์ตของ BCPG นั้นปัจจุบันก็มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมพลังงานน้ำแล้วก็จะมี conventional อย่างก๊าซธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่ทั้งในประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นฟิลิปปินส์สปป.ลาวเวียดนามไต้หวันแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับกำลังการผลิตรวมกันเลยอยู่ที่ 24 เมกะวัตต์ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนในสหรัฐอเมริกาที่เขาเรียกว่าลงทุนอย่าง เขาเรียกว่ารุกหนักเลยนะฮะในแง่ของการเข้าไปลงทุนในโรงไฟฟ้าตรงนี้นะครับเพิ่มเติมในโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแครอลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่างบน่าสนใจนะฮะในปี 2565 ที่ผ่านมาในมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 632 ล้านบาทนะครับจากปี 64 ที่มีผลขาดทุน284 ล้านบาทเศษๆนะครับก็ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าการเข้าไปลงทุนตรงนี้เนี่ยถ้าดูเทียบเคียงกับปี 65 ที่ผ่านมาเข้าไปถือหุ้นก็จะมีการบันทึกกำไร เข้ามาได้ทันทีเหมือนกันนะสำหรับโรงไฟฟ้าเคาน์ตี้ตรงนี้นั่นเองนะครับแครอลเคาน์ตี้นะครับนะฮะ
คือเดี๋ยวนะปี 65 ก็มีกำไรอยู่
ครับ
632 ล้านใช่ไหมโดยประมาณ
โดยประมาณครับ
กันจากปี 64 เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นของโครงการก็ขาดทุนอยู่เกือบ 300อ๋อปี
ครับ
64 นี่เขามีการบำรุงรักษาครั้งใหญ่
อ่า
ใช่ไหมฮะก็เลยขาดทุนไปประมาณเกือบ300
ครับ
ล้าน
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นโครงการที่จ่ายไฟอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ขณะนี้กลับมาดำเนินการตามปกติไม่ได้มีการปิดซ่อมบำรุงใดๆก็คือพอทำรายการแล้วเสร็จ
ครับ
ก็จะมีการรับรู้รายได้เข้ามาเพิ่มเติมทันทีนะครับ
ครับ
อีก 280 เมกะวัตต์ด้วยกัน
อืม